สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่หนุ่ม
สวัสดีครับคุณครูครับ พบกับเราสองคนได้นะครับในการ Happy English by KruSomsri ครับ
ค่ะ
KruSomsri ครับ ช่วงนี้เนี่ยนะฮะผมต้องบอกตรงเลยว่าก่อนหน้านี้
จ้า
น้องๆก็เหมือนกันนะครับ อาจจะอยู่ในวัยเรียนเนี่ย
อืม อืม
คงจะเริ่มมีเรื่องความรักเข้ามาแทรก
นั่น
ใช่ไหมฮะ
ใช่
พอมีเรื่องความรักเข้ามาเนี่ยมันก็อาจจะมีเรื่องงอนกันบ้าง
อืม
หรือว่าเฉยๆที่อาจจะไม่ได้สนใจเรื่องเรียนบ้าง
ไปเลยใช่
อะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเคยปรึกษากับครูเรื่องหนึ่งเรื่องความรักตอนผมมีแฟน อันนี้ความลับนะครับ
อย่าให้ใครรู้ใช่
จริงๆนะฮะ ครูเป็นคนบอกผมว่าสอนราม
อืม
สอนรามเนี่ยเวลาจะทำอะไรก็ตามเนี่ยต้องคิดในแง่บวก
ถูกต้อง
ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า positive thought
ถูกต้องโอ้เก่ง
นะฮะ ยังจำได้อยู่เลย
เก่งมาก
นะครับ ซึ่งการที่เรามองโลกในแง่บวกเนี่ยเป็นการดีสำหรับการใช้ชีวิตใช่ไหมครับครู
มันก็จริงนะหนุ่มการมองโลกแง่บวกมันก็เป็นสิ่งดีแต่บางทีบางคนเข้ามาร้ายกับเราแล้วเรามองแง่บวกเนี่ย
ครับ ครับ เออนั่นสิ
มันก็เหมือนกับไปบิดความจริงอะ
เอ้ยอย่างนี้ไม่ยุติธรรมสำหรับเรานะ
ใช่แล้วเราก็จะแก้ปัญหาไม่ถูกเราต้องมองโลกอย่างมีความหวังจะดีกว่านะ
อืม อืมคำนี้ดีนะครับครู
อืม
การมองโลกอย่างมีความหวัง
ถูกต้อง
ครับผม
คือแม้จะร้ายแต่เราก็มีความหวัง
ครับ
ซึ่งภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า hopeful hopeful ที่มีความหวังค่ะ
ครับผม
ประโยคเต็ม Thankful for today, hopeful for tomorrow, we can change the world with a hopeful heart. Thankful for today, hopeful for tomorrow, we can change the world with a hopeful heart.
โอ้โห
นั่นคือเราต้องขอบคุณนะที่เรามีวันนี้
ครับ ครับ
ลืมตาขึ้นมามีวันนี้ขอบคุณเลย
ฮะ
ในขณะเดียวกันเมื่อขอบคุณแล้วเราต้องมีความหวังในวันพรุ่งนี้
ถูกต้องครับ
โลกทั้งใบสามารถเปลี่ยนได้ด้วยหัวใจที่มีความหวังจะนม
โอ้โหพอครูพูดถึงคำนี้นะครับ
อืม
ผมนึกถึงภาพตอนที่เขาแข่งขันกีฬาโอลิมปิกอะครับครูได้ดูไหมฮะ
เออ
ที่เวลาแบบ
เป็นไง
เฟบิกเกมอะครับ
อ๋อ
ที่เขาแบบไม่มีขาต้องแบบใช้
ผู้บกพร่องทางสรีระ
ใช่ใช่เขาไม่สมบูรณ์เท่ากับเราอะฮะ
เออเออ ใช่
แล้วเขาใช้ชีวิตในแต่ละวันหรือว่าเราไปที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึกอะ
เออ
ที่เราเห็นทหารทั้งหลายเนี่ยที่เขาต้องดำรงชีวิตอยู่
เออ
ที่เขาเสียสละเพื่อชาติบ้านเมืองของพวกเราอะนะครับเขาต้องมี
ใช่
hopeful
ถูกต้อง
มีความหวังแล้วก็มองโลกที่อย่างมีความหวังในแต่ละวันให้ดี
ใช่ ใช่ค่ะ เพราะว่าแม้สรีระจะบกพร่องแต่หัวใจนั้นเต็มเปี่ยมไม่เป็นไอ้ขี้แพ้ค่ะพี่หนุ่ม
ครับ อืม ครับ
ฉะนั้นที่สำคัญนะคะเด็กๆทุกคนคะในเมื่อเราเกิดมาไม่พร้อมไม่สมบูรณ์หรือญาติผู้ใหญ่เราอาจจะบกพร่อง
อืม
กำลังใจสำคัญค่ะพี่หนุ่มให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
ครับ ครับ
และดำรงชีวิตอยู่ด้วยความว่า hopeful life ชีวิตที่มีความหวังค่ะ
ความหวัง ครับผมแล้วก็กลับมาพบกับ KruSomsri นะครับกับผมได้ ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ช่อง DLTV หรือ Facebook Happy English by KruSomsri ครับ
ค่ะ
วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ